ผูกตัวเบ็ดแบบมีรูวิธีนี้สายรัดเรียงตัวสวยแน่นไม่มีหลุด ขั้นตอนแรกครับผมสอดสายเอ็นเข้ารูตัวเบ็ดครับผมสอดจากด้านหน้าไปด้านหลังนะผมต่อมาครับผมพับปลายสายนะย้อนกลับมาที่รูแบบนี้ครับผมแล้วก็ใช้มือจับไว้นะผมจะพันประมาณนะสิบรอบนะครับผมนี่ฮะในคลิปนี้พันสิบรอบนะจังหวะที่เราพันนะครับเราก็ใช้มือกดปมที่เราพันไว้ด้วยเพื่อไม่ให้มันคลายตัวนะผมค่อยๆพันไปเรื่อยๆจนครบจำนวนรอบที่เราต้องการนะครับผมเนี่ยพอเราได้จำนวนที่เราต้องการแล้วนะเราก็ใช้มือกดปลายสายที่เราพันไว้ก่อนนะผมกดไว้แบบนี้นะทีนี้เราก็จะดันสายเมนขึ้นมาจากรูของตัวเบ็ดแบบนี้ให้เป็นห่วงอย่างนี้นะผมนี่แบบนี้เลยเสร็จแล้วเราก็จะเอาปลายสายนะสอดเข้าในห่วงที่เราทำขึ้นมานี่ครับสอดเข้าไปปุ๊บนี่นะแล้วก็ดึงนิดนึงครับผมดึงนิดนึงเพื่อให้สายมันรัดตัวหากันก่อนนะโดยการดึงสายเมนแบบนี้ผมนี่ฮะสายก็จะรัดตัวหากันแบบนี้เสร็จแล้วเปลี่ยนมือจับครับผมจับไว้แน่นๆนะครับทีนี้เราก็จะเอาปลายสายเนี่ยสอดเข้าในรูที่เห็นในรูปนี้ครับผมนี่สอดเข้าไปเลยแล้วผม นี่สอดจากด้านบนลงด้านล่างนะแล้วก็ค่อยๆนะดึงครับผมให้สายมันรัดตัวเข้าหากันแบบนี้นั่นเองฮะเนี่ยวิธีนี้เป็นการผูกตัวเบ็ดที่ง่ายแน่นแล้วก็แข็งแรงไม่หลุดแน่นอนครับผมเนี่ยดึงดึงกระตุกกระตุกให้แน่นๆนะครับผมถ้าจะให้ดีก็ใช้ปากจับปลายสายแล้วก็ดึงกระตุกกระตุกนะหลังจากที่เราดึงแน่นแล้วนะสายก็จะรัดเรียงตัวกันสวยงามแบบนี้ครับผมสังเกตดูนะครับผมว่าสายมันจะเรียงตัวกันสวยงามมากนะฮะส่วนปลายสายเราก็ตัดทิ้งไปนะครับผม